สนับสนุนโดย The New m u X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
สวัสดีครับ พบกับรายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับต๊อบวุฒินานาหิมดำเนินรายการครับ วันนี้เราพูดคุยกันต่อเนื่องเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เราคุยกันไปแล้วเรื่องของยุทธศาสตร์ครั้งแรก และตอนนี้ก็มาเรื่องของยุทธศาสตร์ตอนที่สอง มันมียุทธศาสตร์หนึ่งกับยุทธศาสตร์สอง เดี๋ยวเราต้องทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ พบกับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑากันก่อนเลย สวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทบทวนให้นะคะ
ทบทวนให้หน่อยครับ
ยุทธศาสตร์ของเราที่เรากำหนดเอาไว้ ยี่สิบ ปีนั้นมี หก ยุทธศาสตร์
อืม
เราพูดถึงยุทธศาสตร์ที่หนึ่งไปแล้ว ก็คือเราให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราจะแข่งให้ชนะประเทศอื่นๆในโลกนี้ มาอยู่อันดับต้นๆ คนของเราต้องเก่งดีมีความสุข
อืมนั่นคือความพร้อมสมบูรณ์อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กำลังจะพัฒนาบริษัทต่างๆ องค์กรต่างๆ ให้เป็น learning organization นะคะ ให้คนของเรารักที่จะเรียน รักที่จะพัฒนา แล้วก็มีความเก่งทางด้านเทคโนโลยี มีความรู้มีทักษะ อันนั้นเนี่ยเราจะได้ยินคำว่า upskill reskill
อื ม
นี่คือยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ซึ่งในช่วง ยี่สิบ ปีนี้ เราจะพัฒนาคนของเราแง่ไหนประเด็นไหนด้วยวิธีการอันใด ปีต่อปีว่ากันไป
อือหือ
นะคะ จะพัฒนาภาษาอังกฤษไหม จะพัฒนาทางด้านไอทีไหม จะพัฒนาเรื่องการสื่อสารไหม จะพัฒนาอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่นะคะมาถึงยุทธศาสตร์ที่สอง ยุทธศาสตร์ที่สองเราต้องเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
เราจะต้องรู้ว่าเวลานี้เนี่ยเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันเป็น global scale มันยิ่งใหญ่ระดับโลกาภิวัตน์
อืม ใหญ่
เพราะฉะนั้นเราต้องแข่งกับประเทศอื่นๆในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า เอ๊ะ แล้วเรามีอะไรไปสู้เขา
อืม
นะครับ เราจะสู้ทางด้านเทคโนโลยีไหม โอ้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 
ไม่ได้ไม่ได้บ้านเราพื้นฐานเกษตรกรรม
อเมริกากับยุโรป
อ่า
ญี่ปุ่น ไต้หวัน จีน เกาหลี รุดหน้าไปไกลแล
ค้รับ
วเราสู้เขาไม่ได้ อ่ะทีนี้ถ้าจะเอามาเป็นโภคภัณฑ์
อืม
ของใช้จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บต่างๆทั้งหลายนู่นนี่นั่น เราก็สู้จีนไม่ได้ เพราะจีนเนี่ยต้นทุนเขาถูกมาก ภาพลักษณ์ของสินค้าจีนซึ่งแต่ก่อนบอกว่าเป็นสินค้า ราคาถูกคุณภาพแย่
ถูกต่ำ
อ่าตอนนี้เขาเป็นสินค้าราคาถูกคุณภาพดี
อา ดี
เพราะฉะนั้นเราก็สู้ตรงนั้นไม่ได้เราก็ควานสิควาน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 เอ๊ะเราจะไปแข่งอะไรกับใครดี
อาผมมีในใจแล้ว
อ่าเราก็พบว่า เราต้องแข่งด้วย
อาหารไหม?
ห้าเรื่อง ข้อแรกเลยเกษตรและอาหารที่ตอบพูดนะ
อาเกษตรอาหาร การแพทย์
ใช่เราเป็นประเทศเกษตรกรรมมาก่อน
ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีทั้ง ผลผลิตดิบและก็ผลผลิตแปรรูปซึ่งกลายมาเป็นอาหารอ่ะนี่คือข้อที่หนึ่งเออสินค้าตัวที่หนึ่ง
อืม อืมเกษตรและอาหาร
นะคะ สินค้าตัวที่สองเราไปที่การแพทย์ นะคะประเทศไทยเรามีสมุนไพร
อืม
นะเรามีความสามารถในการนวดนะคะเรามีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพ
อืม
เรามีคุณหมอที่เก่งอ่ะเราเอาการแพทย์มาเป็นอันที่สอง
อืม โดดเด่นจริง
ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรื่องนวดของเราเนี่ยกระจายไปทั่วโลกแล้ว
ๆใช่ ๆ
นะเรื่องนวดของเรากระจายไปทั่วโลก ขณะเดียวกันสมุนไพรไทย
โด่งดัง
ก็โอ้โหเอาฟ้าทลายโจรอย่างเดียวก็ชนะแล้วนะคะ
อืม อา <chuckles>
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปตามโรงพยาบาลดังๆของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือเมืองชายแดนต่างๆทั้งหลาย ถ้าชายแดนติดพม่าก็จะมีคนไข้พม่าโรงพยาบาลแม่สอดของพี่เนี่ย
อืม
ไม่ใช่โรงพยาบาลของพี่นะอำเภอแม่สอดของพี่เนี่ย โรงพยาบาลแม่สอดคนไข้พม่าเต็มไปหมดเลย
อืม
นะคะแต่ในขณะเดียวกันในกรุงเทพ เราเห็นญี่ปุ่นนะคะ
อืมเห็นอาหรับ
เราเห็นพวกอาหรับเราเห็นบรูไนเข้ามาในเมืองไทย เพราะฉะนั้นการแพทย์ของเรานวดของเราสมุนไพรของเราเป็นตัวที่สอง
อืม
นะครับ ตัวที่สาม เป็น High Value Service บริการที่มีคุณค่าสูงท่องเที่ยวค่ะ
ท่องเที่ยวไหม? อา ท่องเที่ยว
มาเป็นอันที่สามเลยถือเป็นเฟืองสำคัญเป็นจักรกลสำคัญแล้วก็ปรากฏว่าท็อปเราเลือกถูกทางมากฮะ กรุงเทพเป็นไงคะ
อืม
อันดับหนึ่งสามปีซ้อนแล้ว นะคะ ประเทศไทยนะคะ อยู่ top five
อืม
พระบรมมหาราชวังล่ะคะ ชนะแวร์ซายด้วย มีคนมาเยอะกว่าอีก
<chuckles>
เกาะล่ะคะ ภูเก็ตสมุยพะงัน
อืม ใช่
สุดยอด อาหารล่ะคะ
อืม
มัสมั่นต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานต้มข่าไก่
อืม
คืออันนี้เป็น high value จริงๆนะฮะและยิ่งถ้าไปโยงกันกับเรื่องของการแพทย์นะคะ เราเอาท่องเที่ยวกับการแพทย์มารวมกันได้ตัวที่ฝรั่งเขาเรียก wellness
อืม
อยู่ดีมีสุข เวลาที่ลูกค้ามาท่องเที่ยวเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวมา ถ้าเขาเข้ามา wellness ตอบรู้ไหม เขามาซื้อโปรแกรมยาวเป็นเดือน
อื ม
มาทำ facial spa มาทำ body spa มานั่งสมาธิ มาฝึกโยคะ มา exercise มากินอาหารพิเศษใช่ไหม wellness ใช้เงินเยอะมาก เพราะบริการนี้อยู่ในโรงแรม ห้า ดาว แล้วโปรแกรมก็ยาวต่างๆนานา อันนี้เป็น high value อันที่สาม อันที่สี่ครับ หลายคนจะไม่เชื่อ ชิ้นส่วน ไอ ที นี่แหละ ไปจากประเทศไทยเยอะมาก
อ่าเราดูจากโรงงานการผลิตชิ้นส่วนทั้งยานยนต์ทั้งอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็มีนิคมอุตสาหกรรมเลยนะ
อ่า ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ที ของเราเนี่ยเราเก่ง อ่ะพี่จะให้ตอบดูนะว่าพอเราวางยุทธศาสตร์แบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อก่อนนี้ ศักยภาพในการแข่งขันประเทศไทยเราอยู่อันดับที่
อืม
สามสิบสาม ของโลก จาก หกสิบสี่ เขตเศรษฐกิจ ปรากฏปีที่ผ่านมาเราขยับขึ้นเป็นที่ สามสิบ
อืม
ขึ้นมา สาม อันดับ ในอาเซียนซึ่งมีสมาชิก สิบ ประเทศใช่ไหมคะ เราเป็นที่ สาม รองจากสิงคโปร์และมาเลเซียเท่านั้นเอง
อืม
นะ ซึ่งตรงนี้จะมีหน่วยงานของสวิส ซึ่งเขาเรียกว่า ไอ เอ็ม ดี เนี่ยนะคะ เขาจะทำหน้าที่ในการพิจารณาสมรรถนะทางด้านเศรษฐกิจ เขาดูจากอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยดูภาพรวมนะคะ เราขยับจากที่ สามสิบสี่ มาอยู่ที่ สิบหก
อืมนั่นก็คือสมรรถนะ
ขยับเยอะมากนะ เรามีสมรรถนะทางด้านเศรษฐกิจแปลว่าเรากำลังจะสู้กับคนอื่นได้เนี่ยนะครับ
อ่าอืม
เรามีความสามารถในแง่ของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจอันนี้นะ สามสิบสี่ การทำงานภาครัฐอันนี้ใครด่าราชการนะคะ
อือหือ
ปรากฏว่าเราขยับจากที่
<chuckles>
สามสิบเอ็ด มาเป็นที่ ยี่สิบสี่
นั่นคือดีขึ้น
ดีขึ้น
อืม
ส่วนเอกชนบริหารธุรกิจ เราขยับจาก สามสิบ มาเป็น ยี่สิบสาม
อืม
เห็นหรือยัง และในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องโลจิสติกเนี่ยนะคะ ถนนหนทาง สนามบิน ท่าเรือรถไฟ
อ่ามีความพร้อม
เราขยับจากที่ สี่สิบสี่ มาที่ สี่สิบสาม
นี่คือโครงสร้างพื้นฐาน
เราขยับหมดเลยค่ะ
อืม
การที่เราขยับอย่างนี้มันก็ทำให้ยุทธศาสตร์ที่สองของเรา
อืม
ยุทธศาสตร์ที่ว่าด้วย
อืม
ศักยภาพในการแข่งขันระดับโลกาภิวัตน์ อ่าได้สองยุทธศาสตร์ละ
อา เอาล่ะถ้าเราดูตรงนี้แล้วเราจะไปดูกันในข้อต่อๆไปเช่นว่าอ่าแล้วประสิทธิภาพในการทำงานล่ะภาครัฐเนี่ยเขาดูยังไงเขาวัดจากอะไรว่าเราเนี่ยเขยิบขึ้นในทางที่ดีหรือเท่าเดิมหรือแย่ลงพักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันช่วงหน้าครับ
อ่าอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
เธอ ใหญ่จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับมาช่วงที่สองของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับเอาว่ากันต่อเรื่องของยุทธศาสตร์ที่สองเลยครับ
อ่ะ การที่เราเนี่ยมีสมรรถภาพในการแข่งขันดีขึ้น เขาบอกว่าเรามีสมรรถนะทางเศรษฐกิจดีขึ้นสมรรถนะทางเศรษฐกิจดูจากอะไรข้อแรก เราดึงต่างชาติมาลงทุนได้เยอะขึ้น
อือฮึ
โอ้ยต๊อบต้องไปดูแค่ อี อี ซี อย่างเดียวเนี่ย ทั้งสิงคโปร์ทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนทั้งอเมริกา
อ่า
ลงทุนกันสะบั้นหันแหลกข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สอง การค้าระหว่างประเทศ แปลว่าเราค้าขายระหว่างประเทศเรามีสินค้าส่งออกที่คนนิยมชมชื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอาหาร
อืม
นะครับ และเขาดูอันนี้พิเศษเลยนะคะ การฟื้นตัวหลังโควิดค่ะ
อืม
อ๋อประเทศไทยเรานี่
ฟื้นตัวเร็ว
จี ดี พี เป็นบวกกัน
อืม
นะอันนี้นะเขาดูตรงนี้
กลับกลับกลาย ถ้าเทียบกับบางประเทศเนี่ยยังทรง ๆ อยู่เลย แม้แต่ประเทศมหาอำนาจ
อ่า หรือบางประเทศยังติดลบอยู่เลยค่ะจี
ครับ
ดี พี แต่ของเราเนี่ยเป็นบวกนะครับอ่ะทีนี้ถามว่าประสิทธิภาพภาครัฐที่เราขึ้นมาเหมือนกันนะประสิทธิภาพภาครัฐเนี่ยเราขึ้นจากที่สามสิบเอ็ดมาเป็นที่ยี่สิบสี่
อืม อืม
เรามาดูว่าอะไรดีขึ้นเขาดูอย่างนี้ค่ะ
ด้านไหนบ้างครับ?
หนึ่งเรามีการออกกฎหมายเกี่ยวข้องกับการทำการค้าเนี่ยดีขึ้นสองภาครัฐบริการเอกชนดีขึ้นสามเรามีวินัยการเงินการคลัง
อืม
เราใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ
อ้าว ช เขาดูยังไงประสิทธิภาพของธุรกิจเนี่ย เขาดูกันตรงไหน?
อะการเติบโต
อ๋อ
ว่าเราโตกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมส่งออกโตแค่ไหนอย่างไรคนมาลงทุนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรและในแง่รัฐบาลบริการอย่างเช่นการที่จะจดทะเบียนสำหรับทำธุรกิจการจะตั้งโรงงานหรือแม้แต่การที่เรามี บี โอ ไอ สนับสนุนเรื่องการลงทุนสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องสมรรถนะทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ประสิทธิภาพของรัฐบาล
อืม อา นั่นก็คือการที่เปรียบเทียบมาว่าสมรรถนะทางเศรษฐกิจเราขยับขึ้นมาดีขึ้น แต่ทำไมมันมีอันหนึ่งที่พีทบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมเราขยับจาก สี่สิบสี่ มาเป็น สี่สิบสาม ทำไมเราเห็นภาพของโครงสร้างพื้นฐานเราเนี่ยพัฒนาเติบโตเร็วมาก แล้วทำไมเขาถึงมองว่าเราขยับมาได้แค่นี้เอง
โอ้ยต๊อบเอาอย่างนี้เราขยับเยอะก็จริงแต่ต๊อบเชื่อไหมบางเรื่องเนี่ยเราล้าหลังเป็นสามสิบปีเลยนะ
เช่นอะไรฮะ
พี่เนี่ยไปเรียนหนังสือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่อเมริกา
ครับ
โมโนเรลมีแล้วอะ
อ๋อ
เราเพิ่งมาปีหกหกอะ
โมโน ใช่โมโนเรลแล้วเหรอ เดี๋ยวตอนอยู่ยุคนั้นน่ะ
พี่
สองห้าหนึ่งสามอะนะ
พี่ไปอยู่ซีแอตเทิลที่พี่นั่งรถโมโนเรลอะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็รถไฟฟ้าที่เป็นรถลอยฟ้าเนี่ยพี่ไปเรียนชิคาโกเมื่ออายุยี่สิบสี่อ่ะ
โอ้ยสมัยนั้นน่ะโฮปเวลยังไม่สร้างเลย
อ่ะแต่ปรากฏว่าไอ้รถลอยฟ้ามีแล้วอะ
<laughs>
นึกภาพออกมา
นึกออกนึกออก
ในขณะเดียวกันเนี่ยพี่ทำงานเมื่ออายุยี่สิบเก้าพี่ไปฝึกงานวิจัยที่ออสเตรเลียพี่นั่งรถไฟฟ้าแล้วอะ
อ่า อืม ขณะที่ประเทศไทยเรายังไม่ทันเริ่มหรือยังขึ้นเพียงแค่ต่อหม้อ
ตอนนี้พี่อายุเจ็ดสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะโตเร็วมากเนี่ย
อ่า
แต่อันดับของเราเนี่ยมันไม่สูงเพราะว่าประเทศอื่นๆอังกฤษอเมริกาฮ่องกงอันนี้พี่เล่าเฉพาะที่พี่เคยเห็นนะสิงคโปร์ออสเตรเลีย
อืม
เขามาก่อนเราหลายเรื่องมาก
มาก่อนเยอะมาก เยอะมากหลายปีด้วย
ถนนลอสแอนเจลิสเป็นถนนสามชั้นน่ะไม่ใช่สองชั้น
อา บ้านเรายัง
ของเรานี่สองชั้นนี่ กว่าจะสร้างเสร็จของเขานะตอบ อันนี้อยู่ชั้นนี้ใช่ไหมคะ
อา
เสร็จแล้วอ่ะสมมตินะต๊อบขึ้นทางด่วนมาตรงนี้นะ คนนี้มาตรงนี้แต่เขาจะลงนะ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด่วนเนี่ยมันคือชั้นที่สองจากข้างถนนใช่ไหมคะ
อือฮึใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดต้องไม่ต้องการให้เกิดตัว X ไอ้ตัวนี้นะขึ้นมาจากนี้แล้วจะมานี่ไอ้ตัวนี้กำลังจะลงเขาทำชั้นที่สามค่ะ
อาเขาเขาเขาทำไง? อ๋อ คะ คร่อม
ครอบอีกชั้นหนึ่งเลย
อืม
ของเราเนี่ยตอบเห็นตัว X ไหมคะ
<chuckles>
เรามี X ทุก X เลยอ่า
เยอะมากเลย ตัดกันทุกแยก
เพราะฉะนั้นลอสแอนเจลิสเนี่ยถนนเขาสามชั้นไปแล้ว
อา
เพราะถึงแม้เราจะพัฒนาเหลือเกินเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครเคยไปเรียนเมืองนอกเมืองนา พี่เนี่ยเริ่มต้นเข้าไปเรียนอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ใช่ไหมคะ และในขณะเดียวกันพี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวประจำปีก็แล้วกัน
อืม ๆ
ปีหนึ่งไปยุโรปไปญี่ปุ่นไปออสแล้วก็ไปอเมริกา พี่จะเห็นว่าโลจิสติกของเขาเนี่ยไปไกลกว่าเราเยอะมาก
เอาน่า แต่อย่างน้อยถ้ามองในมุมบวก ก็คือเราก็ยังขยับขึ้นมาดีอะ
ก็หนึ่งอันดับก็ยังดี
อย่างน้อย ๆ ถ้าเรามองใน อะ ปีนี้ ปีหน้า ปีถัดไป มันน่าจะเขยิบขึ้นมาเยอะนะ
แต่ตอนนี้เรามีถนนยาวที่สุดในอาเซียนแล้วค่ะ
อา ใช่สิใช่
<laughs> นะ อ่ะทีนี้นอกจากนั้นเขาดูเรื่องการประกอบธุรกิจของเรานะคะเขาดูอะไรบ้างหนึ่งผลผลิตเราสูงขึ้น
ผลผลิต
productivity
ครับ
สองเรามีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น
อืม
ใช้เวลาน้อยใช้ทุนน้อยแต่ได้ผลเยอะสามอ่าอันนี้สุดยอดเลยค่ะ
ไหน
เรานำหน้าหลายๆประเทศ
ไอทีดิจิทัล
เรื่องการรองรับ Digital Disruption นะครับนนเราไปถึง
อา
ห้าจี แล้วนะ
อา ชอินเทอร์เน็ตเราเร็วนะ
ถูกไหมคะ
กว่าประเทศอื่น
และในขณะเดียวกันนะ
ๆอีกนะ
ฟินเทคของเราเนี่ยเทคโนโลยีทางด้านการเงิน
Financial ครับ
นะ สูงมาก
อืม
คนของเราเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพกเงินสดกันแล้วค่ะ
อืม ๆ
โอนนะคะ
เข้าสู่สังคม ส ไร้เงินสด Cashless Society
ใช่ ก็สแกนนะคะ
อา
เป็นอย่างนี้กันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเก่งมากแล้วก็การซื้อขายออนไลน์ของเราก็สูงนะครับ คือเวลาที่มีคนบ่นว่าโอ้ขายของไม่ดีเลย คนน้อย มันหายไปไหนกันหมด โอเค ถ้าคนคนนั้นยังขายของหน้าร้านอยู่แล้วยอดขายลดลงแล้วบ่น ก็ต้องไปถามคนที่เขาขายดีออนไลน์
อืม
ท็อปตอนนี้นะ คนที่ไม่เคยจับเงินล้านได้จับเงินล้านเพราะขายของออนไลน์กันเยอะมาก
จริงครับ
คนที่ตกงานเมื่อตอนโควิด ไปหาทางที่จะเอาตัวรอดด้วยการของออนไลน์
อืม
ตอนนี้เจ้านายเรียกกลับมาทำงาน
ไม่กลับ
ไม่กลับค่ะ
<chuckles> ไปขายออนไลน์ดีกว่าได้ดีกว่า
รายได้ออนไลน์สูงกว่าตั้งเยอะแยะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อา
เพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศที่ปรับตัวทางด้านดิจิทัลเนี่ยสูงมากทับจำได้ไหม
อืม
มีอยู่ครั้งนึงมีคนเขาดราม่า พยาบาลเนี่ยถือโทรศัพท์ คนเห็นข้างหลัง
ไม่ทำงาน
เนี่ยมัวแต่เล่นโทรศัพท์แต่จริงๆมันคือ e-medicine
ครับกำลังดูคนไข้อยู่วิดีโอคอล
แล้วก็คุยกับหมอ
อ่า
ว่าอาการเป็นอย่างนี้หมอบอกให้ทำอย่างนั้นอะไรต่างๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ e-medicine คือตอนนี้เราเป็น e-society เราเป็น e-medicine เราเป็น e อะไรละ e-education นะเราเป็นสารพัด e อะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่ามันคือประสิทธิภาพของการทำธุรกิจ ซึ่งมันอยู่ในยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องของการสร้างความสามารถในการแข่งขันขึ้นนะคะส่วนไอ้สี่สิบสี่กับสี่สิบสามพี่ก็บอกต่อไปแล้วว่าเราพัฒนาเยอะก็จริง แต่เพราะเราล้าหลังที่พี่ใช้คำว่าล้าหลังเป็น สามสิบ สี่สิบ ปี ก็เพราะว่าสิ่งที่พี่ได้เห็นในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าเนี่ยนะคะพี่เห็นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสาม อ่ะ
อย่างตอนนั้นมีกับดักคอร์รัปชันปัญหาการเมืองประเด็นรัฐบาลอีกอะไรอีก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ย ได้เพียงหนึ่งอันดับจาก สี่สิบสี่ มาเป็น สี่สิบสาม ทั้งที่มีการพัฒนาโลจิสติกเยอะมากเพราะเราล้าหลังมานาน
นี่แหละครับนี่คือคำตอบนะครับที่ที่เราสงสัยกันว่าทำไมโครงสร้างพื้นฐานเราดูพัฒนาเยอะแต่ทำไมการจัดอันดับถึงได้ดูแล้วแบบขยับขึ้นมานิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมีเรื่องของยุทธศาสตร์ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อีกแล้วก็จะมาทบทวนกันด้วยติดตามสักครู่เดียวครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
โบกี้รักโลกค่ะ
รักโลกด้วยคนค่ะ
รักโลกเต็มอกเลยค่ะ
ถ้าเราไม่รักแล้วใครจะรักล่ะคะ
รักมานานแล้ว
และยังรักไม่เปลี่ยน
เพราะวาโก้ทุกตัวเราผลิตด้วยความรักโลก วาโก้ Love Earth รารักโลก
Not a collection, it's our mission.
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียวเส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่องบะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
เธอ ใหญ่จัง อาหารแน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ลองแจ๋ว
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ Love Earth Not a Collection It's our mission.
กลับมาช่วงสุดท้ายของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีคงต้องให้พี่ได้ทิ้งท้ายกันหน่อยแล้วครับ
คือจริงๆแล้วเสรีภาพในการแข่งขันของเราเนี่ยนะยังไม่จบ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเกิดปรากฏการณ์ใหม่เข้ามาในประเทศเราทั้งๆจริงๆเรามีสิ่งเหล่านี้ตั้งนานแล้วแต่ว่ามันไม่มีใครมองเป็นระบบไม่มีใครมองเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองก็เกิดกระแสในการที่เราจะ พัฒนาเรื่องเสรีภาพการการแข่งขันของเราด้วยยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า soft power
ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า ซอฟต์พาวเวอร์ มันมีหลายขั้นนะ
ใช้พลังละมุน
อ่าตอนนี้กำลังคุยกันเยอะพูดกันเยอะ
อ่าพลังละมุนก็หมายความว่าจูงใจให้คนมีพฤติกรรมมีทัศนคติมีความคิด
อืม อืม
คล้อยตามที่เราต้องการอย่างนิ่มนวล
อืม
ไม่มีการใช้ hard power ไม่มีการใช้พลังกระด้างแปลว่าอะไรไม่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ใช้การ
อืม
sanction ทางด้านเศรษฐกิจไปบังคับใครแต่ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์สื่อสารในรูปแบบต่างๆอย่างเนียนๆจนทั้งคนรักคนชอบสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
อืม อะไรล่ะวิธีที่ว่ามานี้เนี่ยมันพูดมาแค่นี้มันยังรู้สึกว่า
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
มันยังน้อยไปยังไม่เก็ตเลยนะฮะแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแต่วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้ากับคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับวันนี้พี่อีดรเสรีต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่ารอบหน้ารอบหน้า